น่ารับประทานสุดๆครับผม นี่ สวัสดีครับ ผมพุทธนะครับ โดยวันนี้เราเข้ามายังในป่าที่มีแต่ป่าไม้ลวกนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะลงไปตั้งแคมป์ยังร่องลำธารนะครับ ด้านล่าง ซึ่งเราต้องใช้เวลาเดินไปอีกพักหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนทีนะครับ
สวัสดีครับทีครับผม
เออ เป็นไงบ้างช่วงนี้ดูเหมือนทีจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ
ก็เป็นหวัดนิดหน่อยครับผม
เป็นหวัด
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นหวัดอยากจะมานอนป่าด้วยนะครับครั้งนี้ผมก็พาทีเนี่ยจะลงไปนอนยังพื้นที่ที่มีลำธารใสๆนะครับอย่างข้างล่างนี้
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบลงไปก่อน เพราะว่าในช่วงก่อนที่เราจะเดินทางออกมาจากบ้านเนี่ยฝนตกลงมาให้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ไม่แน่เย็นนี้เราอาจจะเจอฝนอีกนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เหมาะๆกันก่อนนะครับ ซึ่งผมได้นำเต็นท์มาด้วยนะครับอาจจะกางเต็นท์นอนหรือว่าตั้งแคมป์นอนกันยังพื้นที่สักจุดหนึ่งแหละ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับ
ไปครับ
เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ผมจะนอนยังพื้นที่ ที่ติดกับร่องห้วยนะครับ ใกล้ๆยังจุดนี้เลยนะครับ วางสัมภาระเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมากางไฟชีตผืนใหญ่นี้ก่อนนะครับ สภาพอากาศในช่วงนี้ร้อนอบอ้าวมากๆนะครับ หลังจากที่ผมและทีได้ช่วยกันกางไฟชีตกันไปเสร็จนะครับ และได้แยกย้ายกันไปหาไม้ฟืนนะครับ ในรอบๆป่าแถวนี้ ก็ได้มาคนละเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมตัดไม้ไผ่ในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าจะทำเมนูสักเมนูหนึ่งนะครับ ในกระบอกไม้ไผ่ ตัดมาไว้ท่อนหนึ่ง จะเป็นเมนูอะไรกันก็ต้องมารอดูกันในตอนเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก่อไฟกันก่อนเลย ป่าแถวๆนี้นะครับ อยู่ติดกับร่องลำธารอย่างจุดนี้เนี่ย ยุงค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็คืนนี้นี่ได้นำเต็นท์มาไว้อีกหลังหนึ่งนะครับ เราน่าจะนอนด้านในเต็นท์นะครับ ป้องกันยุงไว้ก่อนตั้งข้าวทิ้งไว้หม้อนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีได้แอบลงไปเล่นน้ำที่ร่องห้วยนี้แล้วนะครับ นู่นเลย นอนแช่น้ำสบายใจอยู่คนเดียวนู่นนะครับ นู่น น่าจะเย็นสบายเลยนะครับ ส่วนผมคงอาจจะไม่ได้ลงเล่นนะครับ เพราะว่ามีแผลอยู่ตรงบริเวณฝ่าเท้านะครับ แผลสดด้วยก็เลยไม่ได้ลงไปนะครับ ให้ทีเล่นคนเดียวดีกว่า <laughs> กระดึบกระดึบเป็นหนอนไปนู่นแล้วนะครับ ท้องฟ้ามืดๆนะครับ แล้วก็มีฟ้าร้องบวกมาให้ในด้วยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอดูหม้อข้าวหม้อนี้สุกยังไงแล้วก็ ค่อยทำกับข้าวกันต่อ ผมจะทำเป็นไข่ตุ๋นในกระบอกไม้ไผ่นะครับ ซึ่งผมได้ตัดแต่งกระบอกไม้ไผ่ มาให้สวยงามในลักษณะนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะนำไปตุ๋นทิ้งไว้นะครับยังจุดนู้นเพราะมันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะตุ๋นสุกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นฝาปิด ปิดไว้ในลักษณะนี้นะครับ ไข่ไก่จำนวนทั้งหมดห้าฟองด้วยกันนะครับ แล้วก็มีหัวหอม ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับ นำใส่ไปสักลูกหนึ่ง นะครับ ให้ได้รสชาติสักหน่อย เดี๋ยวเราไปล้างพวกเศษไม้ไผ่กันก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตุ๋นไข่ นะครับ ในกองไฟนี้กัน ปรุงไข่กันก่อนเลยนะครับ ลำดับแรก ขอให้ได้แค่เขามีน้ำสัมผัส อยู่ในเนื้อไข่ก็พอนะครับ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยผมจะใช้เพียงแค่ชูรสอย่างเดียวนะครับ พวกหัวหอมมะเขือเทศเนี่ยเราค่อยโรยหน้านะครับ ในช่วงที่เราเทไข่ไปใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วนะครับ แต่งด้านหน้า ใส่เล็กน้อยครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไข่นะครับ ในถ้วยนี้เทเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับ ที่ได้เตรียมไว้ ค่อยๆเทไปนะครับ โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากนั้นก็ฝาของไม้ไผ่นะครับ ที่เราได้แต่งเติมไว้ ปิดไว้ในด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะนำไป ไว้ด้านบนไฟอ่อนๆนี้นะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรเลย ไฟแรงขึ้นมามากแล้วนะครับทุกคน โอ้โห แบบนี้เดี๋ยวต้องคอยกลับหมูหน่อยนะครับ มีหมูย่างอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม โรยหน้าไว้ หัวหอมนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ นิดหน่อยนะครับผม โอเค นี่เลยครับ มาดูไข่ตุ๋นกันนะครับ โอ้โห พี่ๆครับนี่เลย น่ารับประทานมากๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสุกแล้วนะครับ สุกเป็นอย่างเรียบร้อยแล้ว ส่วนนูนก็ยังมีเนื้อหมูอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทีได้นำมาย่างกินนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้กับข้าวเราเสร็จไปก็เกือบจะสองอย่างละนะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือแกงไก่ น่ารับประทานสุดๆครับผม นี่ อาหาร คนป่วยนะครับ เพราะวันนี้มากับทีนี่ทีเหมือนจะเป็นหวัดนะครับ ก็เลยทำอะไรร้อนๆให้ทีกินนะครับ
ครับผม
นี่เลย บริเวณข้างๆร่องห้วยจุดนี้นะครับ ผมได้เดินลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็มาเจอกับผักหนามป่านะครับ โดยเป็นผักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเราสามารถเด็ดนำไปกินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นยอดของเขานะครับผม ตรงจุดนี้ขึ้นเป็นดงเลยนะครับ อยู่ในเวิ้งนี้เป็นกระจุกเดียวเท่านั้นนะครับ โดยรวมแล้วส่วนใหญ่แล้วผักชนิดนี้เขาจะนำไปดองส้มดองเปรี้ยวมากกว่านะครับ นิยมกินมากกว่าที่เรานำไปกินแบบดิบๆ หรือว่า ต้มลวกจิ้มนะครับ กินคู่กับน้ำพริก กินเยอะมากเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผา ที่มีน้ำเนี่ยเคยไหลผ่านในช่วงฤดูฝนนะครับ ในตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนละ น้ำก็จะมาเกยขังอยู่ยังจุดนี้นะครับ ยังจุดเดียว ส่วนด้านซ้ายมือของเรานี่ก็จะเป็นร่องน้ำที่ไหลผ่านจากแอ่งด้านบนนู่นนะครับ ที่เราได้ตั้งแคมป์นอนกัน ผัดเผ็ดไก่เสร็จแล้วนะครับผมนี่ สีสันน่ารับประทานมากๆนะครับ กับเนื้อหมูอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ได้ย่างสุกกันไปแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับยังดูสว่างอยู่เลยนะครับอีกไม่นานนี้ที่นี่ก็จะมืด อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ชิมแบบนี้เลยครับพี่ๆ ไข่เน้นๆในแบบนี้ รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับยังไม่รู้เลย อืม รสชาติถือว่าดีนะสิลองชิมดู ตุ๋นไข่ในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้มันจะหอมพวกเนื้อไม้ไผ่นะครับลำดับแรกเนี่ยกลิ่นก็จะหอมครับผม
ครับ อร่อยครับผม มีความหอมแล้วก็ รสชาติเนี่ยถือว่า
อืม
อร่อยมาก
ครับ แกงไก่ อืม
ไหวอะ
ไหวไหมผมมีลมมีลมมีคุยขึ้น
ตอนเด็กๆอะนะไม่แน่ตั้งแต่เด็ก
มันอาจจะโผล่มาใน ช่วง ที่เรากำลังหลับสบายสบาย
ๆตกกระหน่ำอะนะ
<laughs> เสียงแมลงจิ้งหรีด ร้องค่อนข้างที่จะดังมากนะครับ ส่วนนู่นก็จะเป็นลำธารที่มีน้ำไหลผ่านลงมานะครับ ที่นอนของเราในค่ำคืนนี้ผมเพิ่งสังเกตว่าอยู่ด้านใต้ของเถาวัลย์ที่ค่อนข้างที่จะรก และหนาทึบมากๆนะครับ จะมีเหมือนคล้ายๆเป็น สายเถาวัลย์นะครับ ที่ย้อย ผ่านลงมาอย่างจุดนี้ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับ อากาศไม่ค่อยหนาวมากสักเท่าไหร่นะครับ สุมไฟมาไว้กองหนึ่ง ก่อนที่เราจะนอนกัน ด้านในเต็นท์หลังนี้นะครับ เวลาผมเข้ามาป่าเนี่ยมักจะมีหลายๆคนถามผมมาว่าผมใช้อะไรในการป้องกันยุงป่านะครับ ลำดับแรกเลยเวลาผมนอนเปลนะครับเปลของผมเนี่ยจะเป็นเปลมุ้งนะครับนี่จะเป็นเปลมุ้งที่มีซิป นะครับเวลาเราเข้าไปนอนอย่างด้านในนี้ก็สามารถรูดซิป นะครับแล้วก็มุ้งเนี่ยจะคลุมตัวเราได้นะครับ เต็นท์ก็สามารถช่วยได้นะครับแต่ว่าเต็นท์เนี่ยจะเข้าป่าไม่บ่อยนะครับนานๆครั้งจะนำไปทีนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักค่อนข้างหนักนั่นเอง นะครับแต่ว่าถ้าหากเราสามารถพกไปได้นะครับในการเข้าป่าหรือว่านอนป่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการช่วยป้องกันยุงป่านอกเหนือจากนั้นแล้วมันก็จะมีพวก โลชั่นทายากันยุงนะครับหรือว่าจะเป็นยาจุดกันยุงในรูปแบบควัน นะครับไล่ยุงอีกทีหนึ่ง แล้วแต่ใครที่สามารถ นำพกพาไปได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นควันไฟนะครับควันไฟก็สามารถช่วยไล่แมลงช่วยไล่ยุงได้นะครับให้ออกห่างจากพื้นที่บริเวณที่เราได้พักยังจุดนี้นะครับ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการเข้าป่านะครับนั่นก็คือกองไฟในแบบนี้นี่เอง โดยตอนนี้ทีนอนยังด้านในเต็นท์แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทีเหมือนจะเป็นหวัดนั่นเองนะครับเดินทางเข้ามาในวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะมุดเข้าเต็นท์แล้วนะครับในค่ำคืนนี้ก็ต้องฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
เช้านี้เราตื่นมาพร้อมกับธรรมชาติที่ได้ยินเสียงน้ำนี่ไหลตลอดคืนเลยนะที
ใช่ครับผม
นะครับ เราก็เก็บของทุกอย่างแล้วก็เคลียร์ความสะอาดในบริเวณผืนป่าแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมและทีก็จะออกจากป่าที่นี่กันนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เวลาโดยประมาณใกล้จะแปดโมงเช้าละ เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ครับผม
แต่เมื่อคืนนี้ก็หลับสบายเช่นกัน
ใช่ ก็กินยาไปสองชุด
ใช่ครับ ยังไงก็ให้ทีนั้นหายป่วยไวๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางมากับผมในการลุยป่า
ใช่ครับ
นะครับ ในคลิปต่อๆไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับ หากยังไงแล้วคลิปครั้งนี้ผมและทีก็ขอจากลาพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ